สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2022 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB และสมาคมวอลเลย์บอลญี่ปุ่น หรือ JVA ได้ประกาศว่าประเทศญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ทั้งในประเภททีมชายและประเภททีมหญิง ประเภทละ 1 กลุ่มในปี 2023 สำหรับวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก จะมีแข่งขันเพียง 1 รอบ ซึ่งจะคัดเอาทีมอันดับ 1-24 ของคะแนนสะสมอันดับโลก FIVB World Ranking หลังจบการแข่งขันฤดูกาลปี 2022 มาเข้าร่วมการแข่งขัน โดยจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 3 ชาติเจ้าภาพ กลุ่มละ 8 ทีม และทีมอันดับที่ 1 และ 2 ที่มีผลงานดีที่สุดจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส FIVB และ JVA ยืนยันว่า ประเทศญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในรอบคัดเลือก 1 สนาม ทั้งในประเภททีมชาย ซึ่งจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2566 และประเภททีมหญิง แข่งขันระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก จะประกาศผลการแบ่งกลุ่มทั้งหมดในวันที่ 19 ธันวาคม 2565 รวมไปถึงเจ้าภาพในกลุ่มอื่นๆ ทาง FIVB จะมีการประกาศอีกครั้ง